ครับท่านกำลังชมรายการขิงแก่กรุงสยามนะครับฉบับ เปาบุ้นจิ้น ตอนจ่อหวนร้อยเล่นะครับนะ
ตอนนี้ก็เป็นการเปิดตัว
เปิดตัวนะฮะ
ให้ท่านได้เห็นถึงตัวละครสำคัญสำคัญคือเหวินเชียง
ครับไปชวนลี่
นะฮะ ฉวนหลี ฉวนรี่
ชวนลี่แต่ว่าคู่นี้เนี่ยมันจะเป็นคู่กัดกันละว่างั้นเถอะนะเอาไหม
แล้วก็ไอ้หมงอี้หมงอี้นี่ก็เมียของไอ้เจ้าเฉิน
มง ของไอ้เหวินเชียงใช่ไหม
เห วินเชียง
ที่ความจริงนี่นะไอ้พ่อตามันที่จะเปิดตัวนี่นะ มันก็บอกว่ามันไม่ตั้งใจจะยกให้ไอ้ลูกเขยคนนี้เลย
มันไม่ชอบ
ไม่ชอบใช่ไหม
เพราะว่าเป็นคนจน
อ๋อ
เป็นคนจนแต่ว่าหมงอี้นี่มันรักไอ้เหวินเชียง
อ๋อ
เข้าใจไหม
แต่นี่ไอ้ชวนลี่มันมีตังค์
ไอ้เฉินลี่นี่เป็นเศรษฐีลูกเศรษฐี
พ่อตามันชอบแต่เนี่ย
พ่อตามันก็ชอบ
มันเลยก็
ทีนี้แสดงให้เห็นถึงน้ำใจของไอ้เหวินไอ้เฉินลี่เนี่ยนะ
เรียกว่า ไอ้ชวนลี่นะ เป็นคนมีคุณธรรมนะ
มันเป็นคนมีคุณธรรมมันรู้ว่าไอ้เหวินเชียงเนี่ยรักกันอยู่
ก็เลยไปขอให้เลย
มันก็จะแจงไปขอให้เลย
ว่าคนมีกระตังอะนะ เอาอย่างนี้เรามาดูกันก่อนว่าเป็นยังไงเชิญครับ
ลายเส้นอ่อนช้อย มีความละเอียดอ่อน ฝีมือการวาดภาพของพี่ก้าวหน้าขึ้นมากครับ
เฮ้ย ชื่นชมไปแล้วข้าก็ว่าเป็นอย่างนั้นเองน่ะ
พี่เฉลียวฉลาด เรียนหนังสือวาดภาพ ผ่านตาไม่เคยลืม ตั้งแต่เด็ก ก็มีความเป็นอัจฉริยะแล้ว
เฮ้ยเจ้าจะล้อข้าเล่นเลยนะ เจ้าขยันหมั่นเพียรถ้าไม่ได้รับอิทธิพลจากเจ้าข้าคงเกียจคร้านไม่เล่าเรียนจำได้ไหม เมื่อก่อนเนี่ยคนรังแกข้าน่ะเจ้าออกหน้าแทนนะ
ตอนนั้น พ่อของพี่เคยช่วยพ่อข้าเอาไว้ เราจึงมีวาสนาคบกันเป็นพี่น้อง ต่อมา ฐานะทางบ้านตกต่ำก็ได้พี่บุญธรรมคอยช่วยเหลือ ช่วยชีวิตนี้ข้าไม่มีวันลืมหรอก
เจ้ามีน้ำใสใจจริงกับข้า นอกจากท่านพ่อและแม่แล้ว ข้าคิดว่าเจ้าคือญาติสนิท เราพี่น้องไม่มีแบ่งเขาแบ่งเรา จะเป็นพี่น้องกันตลอดไป จริงสิข้าเตรียมสุราอาหารเอาไว้คืนนี้ดื่มกินให้เต็มที่เลยนะ
ข้านับถือพี่จริงๆ ไม่ว่าจะเป็นเวลาใดก็สบายอกสบายใจดูไม่วิตกเลย ข้าคิดว่า พี่คงมั่นใจ ในการสอบปีนี้ ต้องสอบได้แน่
นี่เขาว่าเหนือฟ้ายังมีฟ้า เหนือคนมียอดคน ข้าใช่จะมั่นใจในตัวเอง เวลานี้ก็รอแต่สอบที่เมืองหลวงเท่านั้นน่ะ
พี่ดูมีความมั่นใจ แต่ข้าเพื่อเตรียมรับมือกับการสอบ ต้องแข่งกับเวลา ไม่กล้าละเลยเกียจคร้าน
เหวินเชียนเจ้าขยันหมั่นเพียรข้าอดชื่นชมไม่ได้เลย
อ๋อจริงสิพี่บุญธรรม เราก็มาแต่งกลอนกันเถอะดูซิว่าความรู้ข้าก้าวหน้าขึ้นบ้างไหม
ได้ เจ้าก็เสนอหัวข้อมาสิ
อ๋อ ท่องโคลงเขียนกลอน ทำไมต้องมีหัวข้อด้วยอ่ะ
พูดได้ดี งั้นเจ้าก็ท่องประโยคแรกนะ
อ๋ออย่างนั้นพี่เริ่มก่อนดีกว่าครับ
งั้นข้าก็ไม่ขัดศรัทธานะ
คุณทรายครับ
อ๋อ
เหวินเชียนฉวนลี่
อาซอ
มงอี้เจ้ามาทำไม เจ้าไม่ได้อยู่กับท่านแม่เหรอ
พี่เพิ่งจะกลับมาท่านแม่เข้าครัวทำอาหารที่พี่ชอบสั่งให้พี่กับฉวนลี่ไปกินด้วยกันด้วยนะ
แต่ว่า ข้ากับพี่บุญธรรมกำลังแต่งกลอนกันอยู่
กลับถึงบ้านดื่มเหล้าก็แต่งกลอนได้นี่
เขาว่าจะดีกว่านะอาซอกับเหวินเชียนเพิ่งพบกัน มีเรื่องคุยกันมากมายเขาไม่อยากรบกวนหรอก
ทำไมท่านพูดเช่นนี้ล่ะ เราเป็นพี่น้องกัน ก็เหมือนครอบครัวเดียวกันนี่
ใช่
ความจริงเขามีธุระต้องทำนะ ต้องรีบไปแล้วล่ะ
งั้น เรื่องที่เราจะแต่งกลอนอย่างนั้นก็คง
เฮ้ยยังมีเวลาอีกนานต้องมีโอกาสแน่
ชวนลี่มีธุระเราอย่ารบกวนเขาเลย จริงสิ ข้าได้ขอยัน2 อันมาจากศาลเจ้า อันนี้ให้กับท่าน
อ๋อ ขอบคุณอาซอ
หวังว่าพวกท่านไปสอบที่เมืองหลวงจะสมหวังปลอดภัยแคล้วคลาด
อย่างนั้นข้าขอตัวก่อน
อ๋อเชิญ
ท่านพ่อตา นี่เป็นใบชาอย่างดี ข้าตั้งใจซื้อมาฝาก เราไปด้วยครับ
ข้าไม่มีวาสนาได้ดื่ม
นี่เหวินเชียนไหนเจ้าไปอ่านหนังสือที่วัดบนเขานึกยังไงถึงได้กลับมาล่ะ มงอีเงินไม่พอใช้หรือเปล่า
ไม่ใช่ค่ะท่านแม่อีก2 วันเหวินเชียนไปสอบที่เมืองหลวงดังนั้นเขาจึงมาบอกลาพวกท่านนะคะ
งั้นเหรอ เขาจะไปสอบพร้อมฉวนหลี่เหรอ
ใช่ค่ะเหวินเชียนเก็บตัวเล่าเรียนครึ่งปีเพื่อไปสอบที่เมืองหลวงนะ
<laughs> จะคิดว่าเจ้าจะสู้ฉวนหลี่ได้อย่างนั้นเหรอ <laughs> เพ้อฝันจริงๆ
ท่านพ่อ ทำไมท่านพูดแบบนี้
ทุกคนก็รู้ว่าฉวนหลี่เป็นอัจฉริยะของตาหมิง สติปัญญาล้ำเลิศยิ่งนักต่อให้เจ้าเล่าเรียน10 ปียังไล่ตามเขาไม่ทัน <laughs> ริอ่านจะไปสอบจองหวนเจ้าฝันไปหรือเปล่า
ท่านพ่อ
ถ้าหากเขาฉลาด อีก3 ปีค่อยไปสอบ เจ้าอาจจะมีโอกาสเป็นฮูหยินจองหวนตอนนั้น พ่อก็พอจะได้หน้าบ้าน
ท่านพ่อแม่เหวินเชียนสุขภาพไม่ดีล้มป่วยเหวินเชียนอยากสอบรับราชการท่านแม่จะได้สุขสบายในบ้านปลาย
ไม่นะ2 วันก่อนเนี่ยข้าเห็นแม่ของเจ้าสดชื่นแล้วก็ยังแข็งแรงดีต้องอยู่รอได้ถึง3 ปีสิ <laughs> อีกอย่าง ปู่และพ่อของเจ้าทุกครั้งไปสอบไม่ติด เจ้าต้องตรอมใจตาย <laughs> เจ้ามีโอกาสเชิดหน้าวงตระกูล เจ้าต้องเจียมตัวเอาไว้ มีฉวนหลีอยู่อย่างมากเจ้าก็ได้แค่ที่2
ข้าไม่เชื่อ
เหวินเชียนเหวินเชียน ท่านพ่อท่านเกินไปแล้วนะ
ท่านปู่ ท่านพ่อ ข้าเคยสาบาน ต้องสอบจางหวนให้ได้ เพื่อเชิดหน้าชูตา ให้กับตระกูลหลี แต่ว่ามีฉวนหลี ข้าคงทำไม่ได้หรอก อีกอย่างนึง ท่านแม่สุขภาพไม่ดี ถ้าหากว่าข้า ละทิ้งโอกาสนี้ไป ข้ากลัวท่านแม่รอไม่ไหว ข้าเองก็ไม่อยากรอ ข้าไม่อยากให้คนดูถูก ท่านพ่อ ให้ความมั่นใจข้า ข้าจะไม่แพ้
เหวินเชียง อย่าโกรธพ่อข้าเลยนะ
ข้าไม่ได้โกรธเขา เพราะเขาไม่อยากได้ข้าเป็นเขยมาตั้งแต่แรกแล้ว <laughs> และชอบฉวนหลี่ต่างหาก
เหวินเชียน ข้าเข้าใจความรู้สึกเจ้าดี ในสายตาพ่อข้ารวมทั้งคนอื่นๆฉวนหลี่มักเหนือกว่าเจ้าเสมอ เจ้าเป็นน้องบุญธรรมไม่อยากแพ้เขาตลอดไป จึงพยายามศึกษาเล่าเรียน แต่ว่า ฉวนหลี่เป็นคนมีพรสวรรค์รอบรู้หลายอย่าง เจ้าก็รู้นี่นา
งั้นเหรอ เจ้าก็คิดว่าข้าจะแพ้ใช่ไหม
ข้าแค่จะบอกว่าไม่ว่าผลจะออกมายังไงก็ต้องปลงซะ
ไม่ได้ ข้าต้องชนะ ข้าจะพิสูจน์ว่าข้าไม่ได้ด้อยกว่าฉวนหลี่และไม่อยากให้ใครดูถูกข้าอีก
เจ้ากับฉวนหลี่โตมาด้วยกันรักกันเหมือนพี่น้องอีกอย่างเขายังมีบุญคุณต่อเราด้วย ถ้าไม่ได้เขา เราคงไม่ได้แต่งงานกัน การหวังเพียงลาภยศทำให้พี่น้องบาดหมางมันจะคุ้มกันเหรอ เพราะฉะนั้น ยังไงก็อย่าหมางใจดีกว่านะ
ดื่ม สด ใช่แล้วคุณชายเจ้าได้ข่าวว่าท่านเป็นคนเก่งการสร้างชื่อให้เมืองตาหมิงคราวนี้คงต้องพึ่งท่านแล้วล่ะนะมาคนดื่มให้ท่านดื่ม
ท่านอาชมกันไปแล้วขอบคุณมากครับ
ดื่ม
เดิม
สด
พี่ชวนหลี่มีความรู้เป็นหนึ่งตำแหน่งปีนี้ต้องเป็นของเขาแน่นอนเลย
ถูกต้องสกุลเจ้าเป็นครอบครัวบัณฑิต ดังคำว่าลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นพี่ฉวนหลี่คงไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังแน่มา เรามาดื่มอวยพรให้เขาสมหวังกลับมาด้วย
ขอให้ชายเจ้าสอบได้นะครับ
คุณชายต้องเป็นจองหวนแน่ๆ
ใช่แล้วมาเดิมต่อเดิมต่อ
ขอบคุณมากขอบคุณ
ไม่ได้ไม่ได้ครับเดิมลูกเดียว
เชิญ
เราไม่เสียตังค์
ดื่มต่อ
ทำไมเดินหนีมาคนเดียวล่ะ
ท่านแม่ ข้าไม่อยากดื่มเหล้ามากนะครับ
เหวินเชียนข้ากับท่านแม่จะให้กำลังใจเจ้าเอง
ข้ารู้
เหวินเชียน เจ้าเป็นคนชอบเอาชนะ แม่รู้ว่าในใจเจ้าคิดอะไรแต่เรื่องบางอย่างเมื่อทำดีที่สุดก็พอแล้วอย่าดึงดันให้มากเลยนะ ผลออกมายังไงก็ช่างแม่จะรอเจ้ากลับมาเสมอ
ท่านแม่ ข้ารู้แล้ว
เดินทางดี
โชคดี
โชคดีเอาดื่มต่อ
อาซอมาด้วยเหรอ
จะชวนหลี่เหวินเชียน เจ้าสองคนเดินทางไปพร้อมกันต้องดูแลกันและกันระวังให้มาก
ๆไม่ต้องห่วงหรอกครับ
จริงสิม่งอี้ ช่วยดูแลท่านแม่ให้ดีด้วยล่ะ
รู้แล้วอย่าลืมเอายันที่ข้าให้ไปด้วยนะ
แน่นอน ท่านแม่เราไปนะครับ
ลาก่อนครับ
มันเริ่มไม่พอใจเลย
คือไอ้เห
ไอ้เพราะไอ้ความที่มันเด่นกว่าใช่ไหม
วินเชียงนี่อย่างว่ามันมี
อคติในใจ
แล้วมันถูกกดดัน
นะ มันทำให้เครียดนะ
พ่อตามันก็กดดันเห็นไหมแต่ว่าพ่อตามันก็พูดถูกนะ ที่จริงแล้วมันพูดถูก
มันต้องอีกสัก3 ปีเข้าไปสอบก็ไม่สาย
อีก 3 ปีมันก็ไม่สายเกินไปเพราะมันรู้ถึงว่า
เรียนให้มากกว่านี้นะ ไอ้นี่มันเรียนน้อยกว่ากัน
ไอ้เหวิน ไอ้ชูหลีเนี่ยมันเรียนสูงกว่า
ไอ้ชวนลี่เนี่ย มัน สูงกว่าอายุมากกว่าใช่ไหม
แล้วก็การศึกษามันก็ดีกว่าอะไรมันพร้อมกว่า
ก็เหมือนคน อ่อนวัยกว่าจะไปเทียบกับคนอายุมากกว่ามันย่อม
ไม่ได้
เทียบกันไม่ติดเลยนะเขาก็เตือนดีนะ
แล้วมันตื่นดีอ่ะแต่อันนี้มันไม่ฟังมันรั้นอ่ะ
มันลั่นเหรอ
มันก็ดูท่าทางมันก็รั้น
มันรู้สึกไม่เคยพอใจอะไรเรื่องเลย
ไม่พอใจอะไรมันก็ไปเฉยๆเลยมันแสดงออก
แต่ไอ้ชวนลีมันก็โอเคนะมันไม่เคยถือสาน้องมันโตมาด้วยกันเนี่ย
ใช่
เห็นป่ะ มันกำพร้ามันก็อบอุ่นมันอยู่ครอบครัวเนี่ยนะแต่มีตังค์แล้วมันก็ช่วยมันเนี่ย ไอ้เวินเชียงมันก็ฐานะก็ดีแต่ว่าตอนหลังพ่อแม่มันแย่พ่อไปถึงไปสอบแล้วไม่เคยได้ไปได้ก็เลยเสียใจตายก็เลยฐานะตกต่ำลงใช่ไหมอันนี้เป็นต้นเหตุเหมือนกันนะ
เนี่ยเห็นไหมแล้วมันมีความกดดันมันไปด้วยกันแล้วเพื่อนก็ไม่ได้เอาใจใส่กับมัน
ยกย้อยฉวนหลีคนเดียว
ยกยออยู่คนเดียว
เอาคำคมจากเปาบุ้นจิ้น คุณความดีเป็นรากฐาน การสร้างสรรค์มิตรไมตรี <coughs> หมายความว่าไง คุณความดีเป็นรากฐาน การสร้างสรรค์มิตรไมตรี พี่ว่าไง
มันก็ตรงคำหมายอยู่แล้วความหมายมีอยู่แล้ว
คุณความดีเป็นรากฐาน
คุณความดีนี่เป็นรากฐานการสร้างมิตรไมตรี คือคุณสร้าง ความดีเนี่ย มันก็เป็นที่ใครๆก็อยากจะมาคบหา
พี่มองอย่างนั้นเหรอ ถ้าไม่มีความดีไม่มีใครคบเลยเหรอ
ก็ใครอยากจะไปคบกับโจรนะผมถามคุณอยากก็
ถ้ามีตังค์มีตังค์มีตังค์อ่ะมีตังค์อ่ะไม่ต้อง
มีตังค์ไม่ใช่เป็นความดี
หมายความว่าไง
ไอ้นั่นมันเป็นความเป็นเศรษฐี
อ่ะก็เศรษฐีไง
ไม่ใช่ความดี
โอ้ความดีนี่มัน
เศรษฐีนี่บางคนเขายังไม่คบก็มี
ทำไม
อ้าวก็เพราะมันไม่มีความดีไง
เหรอ
คนมีความดีไม่มีเงินเขาก็คบ
อันนี้ก็ยังครบเลยตักบงกฎยังครบเลยเปล่าท้อง2 เดือน <laughs> อะไร
บ้า
พี่ไม่ได้อ่านข่าวอ่ะ
อ่าน
จะแต่งแล้วก็ท้อง2 เดือนรีบแต่งแล้ว
แล้วเป็นไงอ่ะ
อ้าวก็บอกว่ายังไม่อยากจะอะไรงวดนี้ไง
มันเป็นเรื่องของธรรมชาติ
ท้องก่อนแต่งเนี่ยนะเหรอก็สวย
เขามั่นกันแล้วไม่เป็นปัญหา
ก็ใช่สวยอย่างนี้ใครจะทนไหว ใช่ป่ะ พี่รู้ดิ <laughs> ระดับนางเอกอ่ะพี่ทนไหวอ่ะ ฮะ จะให้รอไปถึงไหน บอกที่จะให้รอไปถึงไหน <laughs> แหมทำเป็นหมื่นเป็นหมื่นหมื่นเหรอ หมื่นก็ไปเถอะอย่าอยู่เลยนะ <laughs> ทำเป็นอึ้งเลยนะครับวันนี้หมดเวลาสวัสดีครับ
开封有国包青天，铁面无私辨忠奸。
江湖豪杰来相助，王朝和马汉在身边。穿天术，身轻如燕；射地术，是条好汉。穿山术，铁臂神拳；翻墙术，身手不凡。金毛术，一身是胆。这武术。